แพะกับแกะ พระเยซูทรงพร่ำสอนลูกศิษย์เรื่องอาณาจักรของพระองค์ว่าเป็นอย่างไร และพวกเขาควรจะเตรียมพร้อมอย่างไร วันหนึ่งพระองค์ทรงบอกพวกเขาถึงวิธีการของพระองค์ในการเลือกคนเข้าไปในอาณาจักรของพระองค์ พระองค์ตรัสว่า เราจะกลับมาด้วยสง่าราศีพร้อมเหล่าทูตสวรรค์ และทุกคนจะยืนต่อหน้าบัลลังก์ของเรา เราจะเป็นเหมือนผู้เลี้ยงแกะที่แยกฝูงแกะออกจากฝูงแพะ ฝูงแกะจะต้องยืนอยู่ทางขวามือ ส่วนฝูงแพะอยู่ทางซ้ายมือ แล้วเราจะบอกฝูงแกะที่อยู่ทางขวามือว่า จงเข้ามาในอาณาจักรของเรา เราต้องการเจ้า เพราะเมื่อเราหิว เจ้าให้อาหารเรา เมื่อเรากระหายน้ำ เจ้าให้น้ำเราดื่ม เมื่อเราเป็นแขกแปลกหน้า เจ้าก็เชิญเราไปที่บ้าน และเมื่อเราไม่สบายหรืออยู่ในคุก เจ้าก็มาเยี่ยมเรา พวกเขาก็จะตอบว่า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ทำอย่างนั้นต่อพระองค์ตั้งแต่เมื่อไหร่ เราก็จะบอกว่า เมื่อเจ้าดูแลคนยากจนก็เหมือนเจ้าได้ดูแลเอาใจใส่เรา แล้วเราก็จะบอกพวกที่อยู่ทางซ้ายมือว่า พวกเจ้าจะต้องถูกโยนเข้าไปในบึงไฟนรก ที่เตรียมไว้สำหรับซาตานและพรรคพวกของมัน เพราะเมื่อเราหิวและกระหายน้ำหรือเป็นแขกแปลกหน้า หรืออยู่ในคุกเจ้าไม่ได้ดูแลเราเลย พวกเขาก็จะบอกว่า เมื่อไหร่หรือที่พวกเราเห็นพระองค์อยู่ในความทุกข์และไม่ได้ดูแลพระองค์ แล้วเราจะบอกว่าก็เมื่อคนยากจนต้องการความช่วยเหลือ และเจ้าไม่สนใจพวกเขาก็เท่ากับเจ้าไม่สนใจเราเช่นกัน